cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานเซ็นเซอร์ทำความชื้น สเปรย์โมดูล โมดูลทำหมอก USB Humidifier USB spray module กันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการ เชื่อมต่อตัวเซ็นเซอร์เข้าไปที่ตัวโมดูลนะครับ เขาจะมีซ็อกเก็ตมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ทำการเชื่อมต่อลงไป แบบนี้ ต่อมานะฮะเขาจะมีตัวแท่งฟองน้ำแบบนี้มาให้ เราก็นำไปจุ่มน้ำนะฮะทั้งสองด้านเลย อันนี้เราทำการจุ่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ จะมีน้ำอยู่นะทำการจุ่มน้ำที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาทำยังไง ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่อ USB เข้าไปเป็น USB ที่มีแรงดันไฟ 5 โวลต์นะฮะจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้หรือว่าจะเป็น power bank ก็ได้เหมือนกันนะฮะในที่นี้เราใช้เป็นในส่วนของเครื่องคอมพิวเตอร์ เมื่อทำการเชื่อมต่อกับ USB ที่เรียบร้อยแล้วจะยังไม่มีไฟสถานะใดๆปรากฏขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานกดไปที่ปุ่มที่อยู่บนโมดูลนะครับ1ครั้ง เขาจะมีไฟสถานะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ถ้าไฟสถานะติดค้างตลอดเวลาแบบนี้จะเป็นการทำงานในโหมดทำงานตลอดเวลา กดไปอีกหนึ่งครั้งจะเป็นโหมดกระพริบแบบนี้ จะทำงาน 10 วินาทีและหยุดไป 5 วินาทีจะเป็นแบบนี้สลับกันไป กดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการหยุดการทำงานนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองที่โหมดแรกนะครับ โหมดทำงานตลอดเวลา กดลงไปไฟสถานะติดตลอดเวลาแบบนี้ จากนั้นให้เราใช้แท่งฟองน้ำนะฮะ กดเข้าไปที่บริเวณแผ่นโลหะตรงนี้ เขาจะมี2ด้านนะครับ จะเป็นแบบโลหะเล็กกับโลหะใหญ่ เราจะใช้เป็นด้านโลหะใหญ่นะฮะด้านโลหะเล็กเขาจะไว้ปล่อยไอน้ำนั่นเอง ประมาณนี้นะก็จะมี ไอน้ำปรากฏขึ้นมา สำหรับเซ็นเซอร์รุ่นนี้นะฮะจะทำงานด้วยคลื่นความถี่ เมื่อมี วัตถุใดๆก็ตามหยดน้ำหรืออะไรก็ช่าง เมื่อไปสัมผัสกับเขาเนี่ย เขาจะทำการสร้างคลื่นความถี่มาคลื่นความถี่ที่เขาสร้างออกมาได้เนี่ยอยู่ที่108กิโลเฮิรตซ์นะฮะซึ่งมากพอที่จะ ทำให้เกิดความร้อนขึ้นมาได้จนทำให้ไอน้ำมันระเหยอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแล้วถ้าเราใช้นิ้วมือไปสัมผัสตอนแรกแต่ยังไม่มีอะไรถ้าเกิดเราแช่ไว้นานๆนะครับก็จะเกิดความร้อนขึ้นที่บริเวณนิ้วมือของเราได้ดังนั้นแล้วก็ระวังไว้ด้วยต่อมานะครับเราจะใช้เป็นในส่วนของ โหมด สลับนะฮะโหมดสลับแบบนี้ จะทำงานขึ้นมาทุกๆ 5 วินาที จะทำงานค้างอยู่ 10 วินาที แล้วก็หยุดไป 5 วินาทีนั่นเองนะครับ ติดขึ้นมาแล้วแบบนี้ พอครบ 10 วินาทีเขาก็หยุดไป 5 วินาที 3 4 5 เราจะทำงานขึ้นมา 10 วินาที 1 2 3 4 5ติดขึ้นมาแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดนะฮะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ทำงานโดยคลื่นความถี่จริงๆเราจะทำการหยดน้ำลงไป ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า เขาปล่อยคลื่นความถี่ออกมาจนทำให้น้ำมันเดือดเลย เดี๋ยวสังเกตนะฮะว่าน้ำจะเดือด ขออนุญาตใช้เป็นในโหมดนี้ทำงานตลอดเวลา เห็นได้ว่าน้ำมีการสั่น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ